นี่จ้ะพี่น้องมาเบิ่งกันเลย นี่นึ่งแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยสีสวยน่าทานมากเลยค่ะ เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย
ข้างล่าง
นี่นะ สีสวยข้างล่างเนี่ย โอ้ข้างล่างก็น่าทานนะคะ นี่จ้ะเพิ่นเฮ็ดเป็นสองสูตร ข้างล่างก็สีสวยน่าทานด้วย
แม่
ตัวนี้เป็นแบบอัน
ข้างล่างอีกอัน
แบบ ตัวนี้เป็นแบบห่อใบตองเป็นขนม
ข้างล่างอีกอัน
จ้ะ
ข้างล่างอีกอันนึง
ก็อันนั้นมันไม่ใช่ สวยเอาจารย์มาให้หน่อยใบหนึ่ง
ไม่จะกินเหรอ
แกะให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
โอ้ยแม่ถ้าแม่แกะแม่ต้องกินนะโอเคไหม
โอเคค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องหนึ่งเซตหอนๆใหม่ๆเด้อค่ะ เออจะแกะให้เบิ่ง แกะให้พี่น้องเบิ่งค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ จ้ะพี่น้องสีสวยมาก
ใส่หยังก็ใส่บักตาลใส่กาแฟ
สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่กับสิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดขนมบักตาลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เห็นมาเบิ่งอันนี้ใส่หยังแหน่คุณยาย
ใส่บักตาลใส่แป้ง
บักตาลที่คั้นแล้วนะคะพี่น้องเอาไปปลูกเปเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่นี่เอามาคลุกแป้ง แป้งอิหยัง
แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเจ้าเด้อแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวคนละครึ่งอย่างละครึ่ง แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง อย่างละครึ่งนี่ สูตรโบราณเด้อค่ะเบิ่งแต่มือคนเฮ็ดก็โบราณแฮง สูตรโบราณโบราณนะคะ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อบ่คุณยาย
ก็มาหมกคือขนมเฮ็ดใส่ขนมคือขนม มาห่อ
ตัวนี้สิห่อแบบห่อมีไส้นำบ่
ห่อขนมไม่ใส่
ห่อแบบขนมเด้อค่ะพี่น้องมีไส้ ใส่อีหยังคุณยาย
ใส่มะพร้าว
จ้าพี่น้องนี่ก็มาเบิ่งสิพามาเบิ่งใส่ขนมมันใส่ขนมตาลเด้อค่ะเด้อ มีหยังแหน่คุณยายนี่ ก็สิมีกาบบักพร้าว
ใส่บักตาลกับกาบมะพร้าว
กาบบักพร้าวกับน้ำตาลเด้อค่ะคลุกให้เข้ากันบีบตัวที่ว่ามันเป็นก้อนๆก็บีบออกให้มันแตกเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเฮ็ดเตรียมไว้คือตัวนี้เป็นไส้มันบ่คุณยาย
แม่
ใส่
ตายรถ
นี่ตัวนี้เป็นไส้มันเด้อค่ะ นี่คลุกให้เข้ากัน กาบบักพร้าวเด้อค่ะที่เขาคั้นเอาน้ำเอาหัวเอาหางออกแล้ว
นี่เราบางคนมันจะ
อันนี้เป็นกาบบักพร้าว
ใส่คือเฮ็ดขนมคือบ่กินกิน
แล้วก็อันนี้ตัวนี้คลุกน้ำตาลเด้อค่ะ อันนี้บ่ได้เฮ็ดขายเด้อค่ะเฮ็ดกินค่ะเฮ็ดกินนำบ้านนำอันนี้เฮานี่ล่ะ
ให้กินมาต้ม
เฮ็ดกินบ้านๆเฮาเลยล่ะ
มาต้มมาต้มไว้ให้
น่ากินแฮงเด้อพี่น้องเบิ่งจ้ะ
อืม
คลุกเข้าให้จนว่ามันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเด้อค่ะนี่
แม่หมอด้วยค่ะ
คลุกไปเรื่อยๆคลุกจนว่าให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
แม่หมอ
เนี่ยมันสุกบ่ได้
นี่กับพี่น้องนี่เป็นแป้งที่ว่าเฮาพักไว้ว่างหันเด้อค่ะ นี่เป็นแป้งที่เฮาพักไว้ เราก็จะเอามาปั่นเป็นกลมๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่เอามาปั่นเป็นกลมๆนี่ นี่อันเนี้ยเอามาปั่นเป็นกลมๆแบบนี้ นี่ เอามาปั่นเป็นกลมๆแบบนี้ก็สิได้เป็นประมาณนี้นะคะ แบะออก
ยังมาจะคง
มาแบะออก
เนาะ
แบะออกจักหน่อย แบะออกจักหน่อยแล้วก็จะใส่
บ่ทันแล้ว
ใส่จ้ะ ก็ปั้นให้มันเป็นตัวอย่างสิ นี่เด้อค่ะก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็สิเอาไปห่อใบตองบ่
เขาเฮ็ดเป็นเบิดล่ะขนมข้าวต้ม
เอาแต่เหรียญ
นี่
เอาแต่
ใส่แล้วก็สิปั้นให้เป็นกลมๆคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง
บ่ บ่
นี่ก็จะได้เอามาวางแบบนี้
บ่บ่ดัง
บอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อย่าไปเฮ็ด
นะ เบิ่ง เบิ่ง
นี่วิธีการห่อเด้อค่ะพี่น้อง ใบตองนึ่งแล้วเด้อค่ะ ใบตองเอาไปนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาห่อ
ดังดังเรียงดังเรียงดัง เรียงดังเรียงดังเรียงดัง ดัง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  ดัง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 พูดังดังเรียง เรียงพู บงดังบุงดังบงดังบงดังบุงดังบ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 งดัง บงดังบุงดังบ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 งดัง
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็สิเอาไปนึ่งนะคะนี่จ้ะพี่น้องมาเบิ่งกันเลย นี่นึ่งแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง โอ้สีสวยน่าทานมากเลยค่ะ นี่ เป็นตาแสบแห้งพี่น้องเอ้ย
ข้างล่าง
เบิ่งนะ